วันพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดลงมติคำร้องผู้สมัครสวให้วินิจฉัยสี่มาตราในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเนี่ยนะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่รอติดตามนะครับว่าศาลจะชี้ขาดไปในทิศทางใด และนอกจากนี้นะครับยังมีการนัดพิจารณาคำร้องของกกต.ขอให้ศาลมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลซึ่งต้องรอติดตามว่าศาลจะเปิดให้มีการไต่สวนพยานเพิ่มเติมหรือไม่หรือจะนัดชี้ชะตาโดยที่ไม่ต้องไต่สวนเพิ่มเติม เช่นเดียวกับเรื่องคำร้อง สี่สิบ สวนะครับที่ขอให้ศาลวินิจฉัยถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจากการเสนอชื่อนายพิชิตชื่นบานที่มีคุณสมบัติต้องห้ามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งศาลก็นัดพิจารณาวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็ต้องรอติดตามว่าศาลจะมีการนัดไต่สวนพยานหรือไม่หรือว่านัดลงมติเลย ส่วนอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับนัดนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อส่งฟ้องต่อศาลอาญา ในคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ นายทักษิณขอเลื่อนคดีด้วยเหตุผลที่ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ต้องติดตามกันว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ ขณะที่เรื่องของคุณทักษิณจะมาหรือไม่มาก่อนหน้านี้มีข่าวนะครับว่าอาจจะไม่มาเพราะว่ามีการแอดมิดหรือเปล่าเนี่ยนะครับล่าสุดนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความคุณทักษิณยืนยันนะครับว่าคุณทักษิณจะเดินทางมายังสำนักงานอัยการสูงสุดตามนัดในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกา ซึ่งหลังอัยการสูงสุดส่งฟ้องต่อศาลในคดีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วนะครับก็พร้อมจะเตรียมหลักทรัพย์ไว้ยื่นประกันตัว ขณะที่นายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเชื่อมั่นว่า นายทักษิณจะมาพบอัยการสูงสุดไม่มีการยื่นขอเลื่อนการพิจารณาคดีอย่างแน่นอนครับ
ยังไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะว่าฉากทัศน์การเมืองไทยในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรสี่คดีร้อนแรงทางการเมืองทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยแล้วก็อัยการสูงสุดด้วย
จะเป็นอย่างไร ครับ